สวัสดีครับ Vios ตัว High ตัวท็อปนะครับในคลาสของ Vios เข้ามาแล้วนะครับ ประมาณมีมาทั้งหมดเนี่ยประมาณอ่าห้าคันนะครับ วันนี้คัดให้ดูก่อน สอง คันนะครับ คันอื่นเนี่ยเอาไปล้างสปาอยู่นะครับ ก็อันนี้ก็คือสภาพเพิ่งเข้าเลยนะครับ มีราคานะครับถูกสุดนะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ไมล์ประมาณแสนหกนะ แล้วก็ ไมล์หลักหมื่นเนี่ยประมาณ สี่ คันนะครับ คันที่ตรงหน้านี้ สอง คันนะครับ ไมล์ประมาณ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ ราคานะครับ ราคาดีด้วยนะ ปกติต้อง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หรือ สี่แสนสองพัน นะครับ แต่ผมไม่ขายนะครับ ผมให้ไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนนะครับ หกพันแปดร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ย้ำนะครับ ราคานี้นะครับ บอกเลยตลอดสัญญานะครับ ผ่อนนะครับ หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ ไม่มีนะครับ มาช่วยผมช่วยผ่อนโปรผ่อนเดือนแรก สองพัน นี้ไม่มีนะครับ เห็นออกข่าวกันเยอะนะครับ บอกเลยเราไม่หลอกลวงผู้บริโภคนะครับ ผ่อนราคานี้เรทนี้ก็ต้องเรทนี้ตลอดสัญญานะครับ ไม่มีบอลลูนบอลลูนแน่นอนนะครับ และตัวที่ผมเอามาขายให้นะครับ เป็นตัว mid ตัว high นะครับ เป็นตัวท็อปท็อปรถน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างที่ตรงหน้านะครับ เป็นตัว high นะครับ แม็กเป็นลายใบพัดนะครับเป็น two-tone นะ สีเทาดำตัดกับนะครับ ตัดกับปัดเงานะครับ คันนี้เป็นรถสีพื้นนะครับ ส่งตรงมาจากบริษัทยูนิลิเวอร์นะครับ รถหน่วยงานนะครับ ใช้ตรงพระรามเก้านี้เองนะครับ รถพวกนี้นะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะ ย้ำว่าเข้าศูนย์ตลอด การดูแลเนี่ยจะดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะครับ ดีกว่ารถบ้านแน่นอนนะครับ ถึงระยะเวลาเปลี่ยนของเหลวก็เปลี่ยนนะครับ บอกเลย ให้ดูนะชมหน้าชมตาสวยน่าใช้นะครับ เป็นรถที่ควรมีทุกบ้านนะ เพราะเป็นรถประหยัดน้ำมันไม่พอนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า อีกนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า และที่สำคัญได้ตัว high ตัวท็อปด้วยนะครับ การันตีให้เลยนะครับ เรื่องโครงสร้างเดิมแท้แน่นอน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะครับ เล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีรถเนี่ยเดิมแท้เครื่องเดิมนะครับ ไม่มีกับเครื่อง ไม่มีเปลี่ยนเครื่องแน่นอนนะครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับ บอกเลยอัตราเร่งโคตรดีนะครับ ออปชั่นให้มาคุ้มมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ให้ดูโฉมหน้าโฉมตาด้านหน้าเขาก่อนนะครับ ตัวโฉมหน้าเขาเนี่ยจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daytime มีมาให้แบบนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แปดหมื่นกว่าโลนะครับ สภาพเดิมนะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime มีมาให้ครบเลยนะครับ นี่คือสภาพเพิ่งเข้านะครับ เนี่ย มีรอยต้องไปเก็บงานเก็บสีนิดนึงเห็นไหมนี่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ มีรอยเบียดมานะ มีรอยเบียดมาแค่นี้เองนะครับ นี่คันนี้นะครับ แต่การันตีนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ไฟหน้าเดิมเป็น แอล อี ดี นะครับ แม็กนะครับ เป็นลายใบพัดนะ เป็นลายพัด two-tone แบบนี้นะครับ ตัวที่เป็นตัว high อย่างนี้นะครับ รถปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะ ปีใหม่ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยถูกนะครับ รถปีใหม่ดอกเบี้ยถูกนะครับ ได้คู่หน้าเป็นดิสเบรกไม่พอนะครับ ล้อหลังนะครับ ปกติจะเป็นดรัมเบรก แต่ด้วยความที่เป็นตัว high นะครับ ได้มาเป็นดิสเบรกอีกเช่นกันนะครับ นี่ดิสเบรก เอ บี เอส นะครับ ระบบเบรกใหม่ๆนะครับ ดูด้านข้างบอกเลยโคตรสวยนะครับ ดีไซน์มาได้สวยลงตัวน่าใช้มากนะครับ เดี๋ยวผมเก็บตังค์สักหน่อยจะดาวสัก ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ออกสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้นะครับ พอเป็นรถที่ขับคล่องตัวขับดีจริงๆนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ผ่อนถูกด้วยนะครับ หกพัน กว่าบาทเองนะครับ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ด้านท้ายของเขานะครับ แดงๆใสๆตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ และมีกล้องนะครับ มีกล้องพร้อมจอให้ด้านหลังไอ้ด้านใน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาให้พร้อมครบแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ถอยติดมาให้ สอง จุดนะครับ ติดมาให้พร้อมครบเรียบร้อยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แปดหมื่นเท่านั้นนะครับ เสาอากาศนะครับ เป็นแบบตั้งแบบตั้งนะ เสาก้านยาวแบบนี้นะครับ เสาแบบใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบเก่านะครับ กุญแจเป็น keyless รูปใบไม้แบบนี้เลยนะครับ สวยจริงน่าใช้นะครับ อ่ะแล้วมาดูด้านในนะครับ ภายในนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังนะครับ แดงดำสภาพกริบนะครับ ได้ push start มานะครับ แล้วตัวนี้จะไม่ได้แบบนี้นะครับ นี่ได้มาคุ้มมากเลยนะครับ วงแหวนแล้วพร้อมโครเมียมกระจกไฟฟ้า traction control มีมาให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำกาแฟก็มีให้ครบเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ดูนะ สตาร์ทดูหน่อยนะครับ สตาร์ทดูนะครับ เป็นยังไงนะครับ มา มา นะครับเหยียบเบรกกด push start ปุ๊บนะครับ จอติดปั๊บนะครับ จอกว้างแบบนี้เป็นจอ touch screen ด้วยนะครับ จอ touch screen นะครับ เปิดแอร์ดูหน่อยนะครับ เปิดพัดลมดู อ่า แอร์เลือกได้นะ จะเป็น auto ก็ได้นะครับ เป็น auto ก็ได้ หรือเป็น manual ก็ได้นะครับ จริงๆก็แล้วแต่เราชอบเนาะ และให้ดูตรงนี้สำคัญคือเลขไมล์มันแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ไมล์แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ สภาพรถสวยกริบแบบนี้เลยนะครับ และจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ Vios ตัว หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ มีกล้องนะครับ มีกล้องพร้อมจอ touch screen แบบนี้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี มีให้ครบเลยเห็นไหมครับ องค์ประกอบของเขาเรื่องอนวัตกรรมนะครับ เทคโนโลยีที่มาให้ให้มาเนี่ยครบมากนะครับบลูทูธต่อได้หมดนะ ช่อง ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้ครบเลยนะครับ แต่ที่ผมบอกเลยว่าพิเศษอีกอย่างก็คือกล้องนะครับ นี่เข้าเกียร์ถอย เข้าเกียร์ถอยนะครับ มีกล้องให้แบบนี้นะครับ มีกล้องให้นะครับ มีกล้องถอยด้านหลังให้เป็นตาด้วยสามใบลาวบอกเลยเรื่องชนนะน้อยมากๆ เพราะมีกล้องแล้วเซ็นเซอร์ก็ติดมาให้ครบแบบนี้สวยน่าใช้จริง ๆ นะครับ และมีกล้องด้านหน้าบันทึกมาให้อีกแล้วครบด้วยนะครับ มีกล้องให้อีกนะครับ ให้มาสวยครบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งปกติไม่ค่อยจะมีนะครับ ด้วยความที่เป็นรถหน่วยงานเนาะก็ติดมาให้พร้อมครบเลยนะครับสามสี่พันนะครับ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเสียเพิ่มเลย มีให้ครบแล้วนะครับแกะคู่มงคู่มืออยู่ครบนะครับสำนงสำเนาเล่มเดี๋ยวผมเอามาให้ใส่ให้นะอ่ะมาดูจุดต่อไปนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูนะครับ บอกเลยรถโคตรสวยนะครับ สภาพกริบเลยดูดีมากนะครับ ดูดีมากนะครับ มีที่เลือกอยู่ สี่ห้า คันนะครับ แต่บอกเลยมาไวไปไว ตอนนี้ติดจองไปแล้วสองคันนะครับ ติดจองไปแล้วสองคันนะครับ เหลือแค่ประมาณสามคันเท่านั้นเองนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลย ฝากระโปรงเดิมนะครับยังไม่ล้างไม่สปานะครับ ยังไม่ล้างไม่สปา นะครับเครื่องเดิมนะครับเครื่องเดิมเลยเห็นไหมครับนี่เดิมๆนะครับสภาพกริปนะ สติกเกอร์มอกโรงงานนะครับ อ่าอยู่ครบนะอยู่ครบนะครับนี่คือเดิมจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นโอเปนอาร์ต้องเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ ซีลต่างๆก็เดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมกริปนะครับหัวหัวน็อตเดิมนะครับเดิมทั้งหมดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหัวหัวน็อตเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับอ่า แก้มซ้ายแก้มขวาข้างหน้ากองไอกองกลางต่างๆอยู่ครบเดิมสมบูรณ์นะครับไม่ร้าวไม่แตกนะครับพัดลมพัดลมนะทำงานปกติทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวดูเช็คหน่อยนะครับของเหลวนะครับนี่สีใสนะแต่เดี๋ยวเป้เปลี่ยนให้หนึ่งรอบไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้หนึ่งรอบดูแลให้นะครับเลือกเรื่องพวกอของโรงเหลวนะครับเรื่องสภาพเครื่องยนต์เดี๋ยวเป้เช็คให้แบบละเอียดเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุ้มมากนะครับ เนี่ยครับสภาพแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้สวยๆผมบอกเลยเป็นรถที่สวยมากนะครับสวยดีนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะมาดูคันต่อไปอีกคันหนึ่งนะครับ คนละทะเบียนแต่โฉมเดียวกันเหมือนกันนะครับภายนอกภายในสภาพเหมือนกันเลยนะครับแต่คันนี้จะได้นะครับจะได้อะไรเอ่ยนี่ครับ พิเศษคือกุญแจสองดอกคันนู้นกุญแจดอกเดียวนะครับนี่ กุญแจสองดอกนะครับ ได้กุญแจสองดอกนะครับได้คิวศาสตร์เหมือนกันอ่าฟิล์มติดไม้ครบให้ครบเหมือนกันนะครับ สวยจริงนะครับสภาพนี้เลยนะครับ สภาพสวยกริปนะครับสวยกริปเลย เซ็นเซอร์มีให้ครบนะครับคันนี้มีตำหนิไหมมีแหละครับรถมีทุกมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ภายในนะครับเบาะก็เป็นเบาะหนังนะ two-tone นะครับดำแดง แล้วตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีอ่าดำนะครับตัดกะดำเงาเมทัลลิกนะครับลำโพงสีดอกรอบคันนะครับ Smart Entry มีมาให้ครบเลยนะครับ รถคันนี้นะส่วนใหญ่บอกเลยว่าใช้คนเดียวนะครับดูนะครับเบาะมีรอยยับรอยช้ำตรงนี้นะครับมีรอยใช้งานแต่ว่าคันนี้นั่งคนเดียวแล้วส่วนใหญ่นะครับเป็นรถจาก Unilever นะบอกเลยรถนี้ก็วิ่งใช้งานวิ่งส่งพวกสบู่เฟซ่านะครับไปอ่าไปตรวจหน้างานพวกนี้นะครับเนี่ย push start มีมาให้ครบนะครับอ่ะมาดูกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับเกียร์ ซี วี ที Auto นะ มาดูนะครับมาดูนี่ครับ มาดูเลขไมล์นะครับ ปึ๊บ ให้ดูเลขไมล์ดีกว่านะครับคันนี้ไมล์แปดหมื่นเท่าไหร่ แปดหมื่นหนึ่งพันนะครับคันนี้ไมล์น้อยกว่าคันนู้นนะอ่ะน่าสนใจนะครับราคาเท่ากันด้วยนะได้เลยนะครับ รถทุกอย่างระบบพงระบบไฟใช้ได้ปกติทุกอย่างเลยกล้องพงกล้องถอยกล้องหลังเซ็นเซอร์ใช้ได้หมดเลยนะครับโอเคสวยคุ้มนะครับและดูนะครับนี่เห็นไหมมีประวัติศูนย์ด้วยนะครับเข้าศูนย์มานะครับเนี่ยป้ายเข้าศูนย์มายังอยู่เลยเห็นไหมครับนี่แหละครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับไม่ขาดการดูแลนะครับบอกเลยมีการดูแลรถตลอดบอกเลยรถจะรถจะอยู่ในคุณภาพที่ดีสุขภาพดีนะครับรถนะดังนั้นอย่าอย่าพลาดนะครับ แอร์ออโต้เหมือนกันนะครับเกียร์ออโต้ แบบนี้นะครับอ่าไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เป็นยังไงไปดูนะครับ มามาดูมาดู นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฝาท้ายด้วยนะ เชื้อเพลิงใช้เบนซินนะครับรถเชื้อเพลิงเบนซินนะเบนซินแก๊สโซฮอล์ได้หมดเลยนะครับ รถมีตำหนิไหนบอกหมดนะครับอ่าให้ดูก่อนนะครับ เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับสติกเกอร์มอกโรงงานอยู่ครบนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมคมๆแกนซ้ายขวาเดิมไม่มีโดนนะครับ สภาพเดิมกริบนะครับ สภาพเดิมกริบคานนะครับ สีเดิมไม่มีไลท์ฝาหม้อน้ำเดิมไม่มีน้ำดันนะครับกรองแอร์อากาศไฟแบตเตอรี่นะครับรอยมาร์ค คิว ซี อยู่ครบนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ต้องเดิมนะมาตรฐานเกรด A นะครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับ การันตีเลยนะครับ ถ้ามีชนหนัก ถ้ามีชนหนักนะ ผมบอกเลยรับซื้อคืนจำนวนนะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบนะครับซีลเดิมฝาเดิมสภาพเดิมนะครับ นี่คือภาพยังไม่ล้างนะ ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบ โอเค เครื่องเดินอย่างเงี้ยปกตินะครับ เป็น Dual วี ที ไอ ด้วยนวัตกรรมใหม่นะครับ เห็นไหม พอคอมแอร์ทำงานปกติพอมันตัดมันก็จะดับ มันก็จะเบาขึ้นลงแบบนี้ เนี่ยครับ แบบเนี้ย น่าใช้นะครับ ภาษีพรบผมต่อให้ฟรีนะครับ ผมต่อให้ฟรีทั้งหมดเลยนะครับ อยากได้ทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ มาดูด้านท้ายกัน นี่ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ สภาพเดิมนะครับ ฉนวนกันร้อนอยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไข รูกลมคมกริบแบบนี้ไม่เสียรูปนะครับ ผิวพรรณต้องไม่เสียรูปสีต้องเป็นสีเดิมลงโรงงานนะครับ สีเดิมแท้โรงงานแบบนี้เท่านั้นนะครับ นี่ครับซีลเดิมหัวนงหัวน็อตหรือไม่ก็เป็นพวกซีลนี้ต้องเดิมนะครับ บอกเลยว่าเป้สอนดูด้วยนะครับ ใครอยากเรียนรู้เรื่องรถ การดูรถมือสองดูยังไง แบบมืออาชีพโทรมาหาเป้บอกเป้ได้เดี๋ยวเป้สอนให้นะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมเดิมนะครับ สภาพเดิมนะครับเนี่ย รางรองน้ำก็สภาพเดิมนะครับเนี่ยเดิมกริบเลยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คานกลางก็เดิมนะครับนี่ บอกเลยนะครับ ผมเรียนมาผมก็ต้องเอามาใช้นะครับ ในวิชาชีพของเราเองนะครับ จบวิศวะนะครับ วิศวะมาขายรถนะครับ ดังนั้นผมก็ต้องไปให้สุดนะครับ บอกเลยนี่ครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ และดูซีลต้องเดิมแบบนี้นะครับ บอดี้เดิมต้องต้องเดิม ไม่เดิมไม่ดี ไม่ขายนะครับ ไม่อยากเสียชื่อตัวเองแน่นอนนะครับ ใครอยากได้ทักมาโทรมานะครับ กล้องมีให้ครบนะครับไฟส่องทะเบียนมีนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า ตัว High ตัวท็อปที่สุดแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ท เดี๋ยวเราเปิดไฟให้ดูนะ บอกเลยว่าสวยแค่ไหนนะครับ ให้เห็นความต่างนะครับ สตาร์ทกับไม่สตาร์ทนี่ครับ เห็นไหม มีไฟ daytime รอๆเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับใครอยากได้นะครับสองคันนี้ทักมาโทรมา ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับทักไลน์ดีโทรมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับเป้ก็บอกเลยว่ามีโปรให้ด้วยนะครับสำหรับรถสองคันนี้นะครับใครโทรมาบัตรเติมน้ำมันเอาไปเลย หนึ่งพัน บาท แถม อ่า แถมอะไรดีแถมแถมอะไรดี อ่า W Smart บริการฉุกเฉินแถมให้อีกนะครับอยากได้ทักมาโทรมานะครับบอกเลยนะครับมีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับสนใจโทรมานะครับในไลน์นี้ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะครับเหลือแค่สี่คันอีกอีกสองคันติดจองไปแล้วนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับผมอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดกรุงเทพมหานครผมนะครับทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยอยากได้ทักมาโทรมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หรือ add ไลน์ดีมาได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะไปคันไหนรอติดตามได้เลยนะครับบอกเลยเป้ขายแต่รถเกรด เอ ไม่มีรถย้อมอย่างแน่นอนไว้ใจได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ